สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเรือ USS Enterprise และกับผม MW 911 ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในช่อง MW 911 และกับผม MW 911 ครับ วันนี้เราจะมาอยู่และรีวิวกับเจ้าเรือ USS Enterprise นะครับ ที่ผมได้มาอย่างยากลำบากนะครับ เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับ ที่ผมเก็บเงินมาเพื่อซื้อนะครับเอาละครับ นี่ก็จะเป็นอาวุธของมันนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะติดเครื่องบิน F-22 Raptor นะครับ F-35 Lightning นะครับ เฮลิคอปเตอร์ Comanche นะครับ แล้วก็ Sea Sparrow แล้วก็ Sea Ram ครับ แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดเป็น B-21 นะครับ เอาเลยครับ วันนี้เรามาแล้วนะครับ เรามาอยู่ใน map กันแล้วเราจะปล่อยเครื่องบินไปเรื่อยๆเลย ปล่อยไปเลยโอ้ bomber ผมไม่เคยขับเลยครับ นะครับ ผมก็จะขับเครื่องบินไปเปิด map เลยนะครับ โดยเครื่องบินที่จะไปค้นหาตรวจจับนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบิน F-22 Raptor นะครับ เพราะผมเลือกมันเพราะมันเร็วที่สุดในเรือนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรวจจับลำหนึ่งครับสองลำครับ ตรวจจับไปเรื่อยๆแล้วครับ อะไรครับ ทีนี้ผมจะขับ bomber นะครับ ถ้าหากขับไม่ถูกใจท่านผู้ชมหรือขับแบบแปลกๆผิดธรรมชาตินะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมเป็นมือใหม่หัดขับนะครับ ผมไม่เคยขับ bomber นะครับ ต้องขออภัยนะครับนะครับ ทีนี้เราก็จะช่วย support เพื่อนและ support เครื่องบินของเรานะครับ โดยการยิงลูกระเบิดไปนะครับ เป็นการ support อย่างดีเลยนะครับนะครับ ฝั่งนู้นครับ มันจะโผล่หน้าออกมาแล้วนั่นไงพอร์ตรอยอนเอ้ยไม่ใช่พอร์ตรอยอนเวลากูฟนะครับ มันโผล่หน้าออกมาแล้วครับ ยิงแล้วครับ ยิงมันเลย Bomber ไปตามซ้ำมันหน่อยสิ ตามซ้ำมันหน่อยนั่นแหละ ทีนี้มันโดนนิวเคลียร์ซ้ำแน่ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทิ้งโดนหรือเปล่าเพราะผมเป็นมือใหม่ครับ ถ้าหากทิ้งไม่โดนหรือทิ้งไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับ หรือมันทิ้งไม่โดนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับ ทีนี้เราก็จะสู้สุดตัวนะครับ ทุ่มสุดตัวครับ เอามันตายก่อนนะครับ ไปเติมของกันครับเอาครับไปเติมของก่อนครับ ทีนี้เราก็จะมาปล่อยเครื่องบินที่เพิ่งถูกทำลายไปนะครับ โอเคครับ กลับมาที่ bomber นะครับ แล้วเราก็จะไป bomb ต่อครับ เอาทีนี้เรา bomb ไม่สนุกครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อันตรายมากครับ มีทั้งเรือดำน้ำทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ งั้นผมเลือกเรือบรรทุกเครื่องบินก็แล้วกันนะครับ นี่นิวเคลียร์ เรียบร้อย แต่ผมไม่เห็นประกายนิวเคลียร์เลยนะครับ เอาแหละ ไม่แน่ใจว่าทิ้งโดรนหรือเปล่า กลับไปซ้ำเรือดำน้ำก่อนมันจะตายแล้ว เราจะได้ลาดบอท บอทลาดเราไป ลาดไม่นานนะครับท่านผู้ชม ถึงเวลาไป ทิ้งระเบิดปูพรมแล้วนะครับ มันจะลาบขนาดไหนไปดูกันครับ ลาบ บ่เบอร์เรียบร้อยนะฮะ มีลงน้ำไป 2-3 ลูกนะ กลับไปซ้ำครับ เอาแหละ ถ้าผมมีงบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมซื้อปักดาหรือไม่ก็ H20 มาใส่นะฮะ โอเค ทีนี้แหละ เฮ้ย มันจะตายแล้ว ไปลาด ไปลาดเร็ว เราเป็นสายลาดนะครับ ตรงไหนมีให้ลาดเราลาดหมดนะครับ ลาดให้หมดนะครับ อ้าว เราโดนบอทลาดแล้วนะครับ เสียดายจังเลย ไปยิงมัน นั่นแหละ เราต้องไปยิงมัน ลาบไปหน้ากองไปซะ เรียบร้อย ลาไปหน้ากองนะครับ ก็ผลที่ออกมาก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็คุ้มที่เราเสีย 120 ล้านหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจอันนี้ท่านผู้ชมต้องไปคิดพิจารณาเองนะครับ เอาละครับ เอาละครับ เรากลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเรือ USS ENTERPRISE นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ